สวัสดีครับนะฮะวันนี้อยู่กับผมคิดดีพันรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับผมนะวันนี้ผมมีรถเก๋งไซส์เล็กนะฮะสีแดงแป๊ดเลยมาให้ชมอีกหนึ่งคันนะฮะเป็น SUZUKI SWIFT นะฮะอ่าเชื่อว่าหน้าตารูปทรงหล่อเหลาแบบนี้นะฮะหลายคนนะครับผมนะติดใจในรูปทรงเขาเพราะว่ามันสามารถเอาไปแต่งนะฮะคล้ายคลึงกับตัวมินิคูเปอร์ได้นะครับผมนะอ่านี่นะครับผมนะปี สองพันยี่สิบ นะฮะนี่หน้าตาเขาหล่อมากนะครับผมนะนี่นะฮะ แล้วที่สำคัญนะฮะวันนี้ผมจะให้ราคาพิเศษเลยนะฮะสำหรับหนุ่มสาววัยรุ่นนะที่เพิ่งเริ่มทำงานอ่าอยากจะได้รถขับไปเรียนหนังสือ อยากจะได้รถขับไปทำงานนะฮะเงินเดือนประมาณหมื่นต้นๆก็สามารถผ่อนได้อ่านี่นะครับผมนะอ่ะมาดูรอบคันกันเลยนะครับผมนะคันนี้ก็มาด้วยล้อ กระทะเดิมของเขาเลยนะครับผมนะอ่านี่นะฮะ สีก็เป็นสีเดิมแท้ๆของเขาเลยนะฮะแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ คาดสวยๆเลยนะครับผมนะอ่านี่นะฮะ ต้องบอกเลยว่าทรงเนี่ยน่ารักมากนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะ ประหยัดน้ำมันที่สุดเลยนะครับผมนะอ่ะมาดูนะฮะรอบนอกกันนะครับผมนะ อ่าดูผิวเผินเหมือนเหมือนสองประตูนะ อ่านะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นสี่ประตูนะแต่ว่ามือมือเปิดด้านหลังมันจะหลบอยู่ตรงนี้นะฮะอ่ะโอเคมาดูสำหรับไฟนี้เป็นไฟพิเศษนะอ่าไฟ daylight สวยๆเลยนะครับผมนะอ่านี่นะฮะสติ๊กเกอร์โลโก้ต่างๆอยู่ตำแหน่งเดิมเป๊ะเลยนะครับผมนะ body โครงสร้างดีนะครับผมนะเห็นเป็นรถไซส์เล็กก็จริงนะ อ่าแต่ การใช้งานของเขาเนี่ยนะฮะเทียบเท่ากับไซส์ใหญ่ได้เลยนะคือมันสามารถวิ่งต่างจังหวัดทางไกลได้นะครับผมนะอ่ะตามมาครับ นี่นะฮะ สวยสีเดิมมากนะครับผมนะอ่านี่นะฮะ โอ้โหไฟหน้านี่ใสปิ๊งเลย นี่นะฮะ สีแล้วก็พวกร่องกันชนนี่นะพวกนี้อย่ามองข้ามนะฮะเป๊ะเลยคันนี้ได้เป๊ะเลย นะอ่ะมาดูข้างในกันนะครับอย่างที่ผมบอกนะภายในเนี่ยมันกว้างสูงโปร่ง รถมันดูเป็นดูเหมือนเล็กก็จริงนะแต่ภายในไม่เล็กนะฮะดู มันจะคล้ายๆรถซุปเปอร์คาร์เลยนี่นะครับนะดูพวงมาลัยก่อนนี่นะฮะแล้วก็ดูเบาะนี่นะฮะ เหมือนรถสปอร์ตอ่านี่นะเบาะเขาจะมีปีก ชัดเจนเลยนะครับผมนี่นะฮะออปชั่นอะไรต่างๆก็ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะช่องแอร์นะครับเป็นทรงวงกลม อ่านึกถึงรถรถรถยุคเก่าไหม อ่านี่ก็คือผสมผสานเอารถยุคเก่ามาดีไซน์สวยๆเลยอ่ะมาดูนะฮะ อ่ะมือเปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ มือเปิดอยู่ตรงนี้ อ่านี่นะครับผมนะ นี่นะครับผมนะมือเปิดอยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวมาดู นะ นี่นะครับผมนะใครบอกว่าเล็กนะ อ่าเล็กพริกขี้หนู นี่นะครับผมนะข้างหลังก็ไซส์ใหญ่ๆนั่งได้สบาย นะฮะไม่ต้องกังวลนะอ่ะโอเคแล้วที่สำคัญ ยังมี อ่ายังมีพื้นที่
เบาะหลังก็พับได้นะ
อ่าตรงนี้ใช่ไหม
ใช่พับได้
อ่าพับได้มันจะมีที่พับอยู่ใช่ไหมแป๊บหนึ่ง อ่านี่นะครับผมนะ อ่าอันนี้ก็ถ้าไม่ใช้ก็ออกเลย นี่นะฮะออกแบบนี้เลย
เอาตรงนี้ออกได้
ออกเลยนะแล้วก็ โยนทิ้งเลยโอ้ยไม่ใช่เก็บไว้ <laughs> เก็บไว้นะครับผมนะแล้วคุณจะได้พื้นที่ใส่ของเยอะๆเลย
ตรงนั้นนะครับพี่
อ่านี่นะฮะ คือ เด็กเล็กผู้หญิงเนี่ยก็คือพับเองได้เลยเนาะอ่านะฮะมันไม่มีกลไกอะไรมากมายนะ สำหรับใครที่แบบเวลาไปจ่ายตลาดหรือไปซื้อของเยอะๆนี่นะฮะอ่าดูนะฮะมันจะใส่ได้เยอะๆแบบนี้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะฮะรถ ตัวนี้เนี่ยบรรทุกรับน้ำหนักได้ดีนะครับผมนะอ่าไม่ต้องห่วงนะฮะ ใส่ไปเลยนะครับผมนะอ่าโอเค นี่นะฮะมาดูฝั่งนี้ ก็ถือว่าใช้รักษานะฮะดูจากสภาพเบาะดูจากสภาพอุปกรณ์ต่างๆ ค่อนข้างที่จะอยู่ครบนะฮะแล้วก็ตำหนิก็ถือว่ามีน้อยอ่า ถามว่ามีไหมมันก็มีนะฮะ รถรถใช้งานมานะครับผมนะอ่าแต่ว่ามีน้อยมาก แล้วที่สำคัญนะอ่าเท่าที่ดูลำดับจากเล่มทะเบียนนะฮะเป็นรถมือเดียว อ่าเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับผมนะอ่าเป็นรถมือเดียวป้ายแดง อ่ะเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีกัน ผมนะ อ่าห้องเครื่องก็สีแดงอ่านี่นะครับผมนะอ่าตัว อ่าค้ำฝาโปร่งอยู่นี่นะอ่ะให้ดูเลย นี่นะครับห้องเครื่องเดิมๆรอยอาร์คเดิม นะฮะ รอยพวกอ่าอะไรนะเรียกซิลิโคนหรือเปล่า
ไม้กวาด
ไม้กวาดอ่าซิลิโคนไม้กวาดอ่ะนี่นะฮะของเดิมแล้วก็สติกเกอร์มอกอันนี้ไม่ได้ไปซื้อมาติดนะของเดิมเขาเลยนะฮะ นี่นะครับผมนะห้องเครื่องเดิมๆมาก ดูคานหน้า นี่นะฮะ สวยๆเลยนะฮะสติกเกอร์ ปุ่มกิฟทุกอย่างอยู่ตำแหน่งเดิมครบเลย นะเห็นเล็กๆอย่างนี้นะฮะมีระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยอ่าเห็นไหมฮะ อ่าระบบเบรก เอ บี เอส อยู่ ข้างแบตเตอรี่ นี่อันนี้ตัวปั๊มนะฮะแล้วที่สำคัญนะหลายๆคนก็ อ่าบอกว่าเครื่องพันสองส่วนใหญ่มันสามสูบใช่ไหมแต่คันนี้อ่าดู ตากล้องมาใกล้ๆ สี่สูบนะ อ่าหนึ่งสองสามสี่สี่สูบครับผมนะอ่าเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง สี่สูบนะฮะ อ่านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงบิด ถือว่าโอเคขับดีขับมันขับสนุกเอางี้ก็พอนะฮะ อ่ะ โอเคนะ ก็นะฮะสำหรับใครที่สนใจนะสำหรับตัว SUZUKI SWIFT นะฮะคันนี้ปี สองพันยี่สิบ เป็นรถเบอร์เดียวป้ายแดงนะฮะอ่าราคาวันนี้ผมให้พิเศษเลยนะฮะ อ่าสำหรับน้องๆหนูๆท่านไหนที่เพิ่งเริ่มทำงานเงินเดือน หนึ่งหมื่น ต้นๆนะคุณสามารถเช่าซื้อได้นะฮะผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย นะฮะราคาเต็มอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทอ่า ผ่อนอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย ก็คือยอดฟรีดาวน์นะอ่าไม่ต้องจ่ายอะไรเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับผมนะสามารถนัดดูรถได้ที่ถนนรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะฮะเปิดทุกวันตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาจนถึงหนึ่งทุ่มหรือใครใจร้อน สายด่วนเบอร์พี่สุพันธ์นะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า นะฮะสามารถติดต่อหาท่านได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผมนะถ้ายังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ